การวันนี้คัดสามไซส์เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมจ้ะ
จ้ะคัดสามไซส์เหมือนเดิม กับถั่วด้วงของเราเนาะสิบแปดไร่ มีการรับหน้าที่ในการคัดอีกแล้ว แหมสุดยอดสุดยอด
เอามือชำนาญผู้ชำนาญ
มือผู้เชี่ยวชาญมือชำนาญละอืม
อ่าถ่ายพวกนี้ด้วยเอ๊ะเอ๊ะ
อืม สุดยอดสุดยอดวันนี้ก็มาเก็บข้อมูลตอนที่ห้าแปลงสิบแปดไร่ของคุณลุงสุพลตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำหนักดีไหม
ค่ะ
เชื้อรามีไหม
ดีไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเชื้อราเหมือนเดิมขาวอวบกรอบหวานเหมือนเดิม แสดงว่ายี่สิบเจ็ดมีดของเรานี่ยังให้ความ มาตรฐานเหมือนเดิม ไม่มีคำว่าเสียหายเลยนะมีแต่คุณงามความดีตลอดนะในมาตรฐานของเรานะ นะครับหวานกรอบอร่อย กับถั่วด้วงกับการใช้ MAX4 ครับ แต่ถ้าบอกว่ารวยนี่โอ้โหน่าทำนะงาน โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่นี่ดอกครับนี่ดอก นี่ดอกครับเนี่ยที่นิ้วผมนี่คือดอก ดอก จันใหม่ออกใหม่หมดเลยครับชุดสองนี่ครับที่นิ้วผมชี้นี่คือ ตีนครับ ชุดตีนเลย โอ้โห แล้วความอวบของ ของเขา เป็นไงครับท่านผู้ชม MAX4 ชุดซองมีอิทธิพลขนาดนี้นะ ต้องบอกเลยว่าขนาดนี้นะเออ
บางบางยอดสี่ฝักอ่ะ
มีคนพูดนะ
เนี่ย มีทุกอันเลย
มีคนพูดนะ
ใช่
เมื่อกี้เขาก็พูดมา เขาบอกดอกชุดแรกจะให้ความสมบูรณ์มากกว่ากินดีกว่าอร่อยกว่าดอกชุดสองแต่ผมไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อชุด
ผมไม่เชื่อครับ
ชุดสองนี่เรายิ่ง
นี่ชุดสองผมได้สี่ดอกห้าดอกสี่ฝักห้าฝักท่านก็มองจากภาพเอาแล้วกัน ใครพูดผมไม่เชื่อครับตอนนี้ผมกำลังหักปากกาเซียน
ใช่ค่ะ
ผมกำลังหักปากกาเซียนครับที่คนบอกกับผมว่า ดอกชุดสองจะได้น้อยกว่าดอกชุดแรกผมไม่เชื่อเด็ดขาดภูมิวีรพัฒน์สังประภัยไม่เชื่อครับ
เยอะกว่า
กับการใช้ MAX4 ในถั่วด้วงวันนี้ เป็นบทพิสูจน์ทราบให้เห็นได้เลยว่า เราทำได้จริงไม่ได้โม้ นะฮะต้องยืมคำของ ท่านหนึ่งมาพูดนะครับ นักมวยท่านหนึ่งชอบพูดบอกผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้โม้ ผมพูดเรื่องจริง ยุ้ยสวัสดีครับ คุณยุ้ยโอ้ยประทับใจ วันนี้เราประทับใจเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราจะมาดูดูกันในรายการนะ
ค่ะ
ในรายการกำลังให้อะไรดีๆกับท่านผู้ชมนะครับ แล้ววันนี้เป็นตอนที่ห้ากับแปลงสิบ
ใช่ สิบแปดไร่
สิบแปดไร่
ค่ะ
ตำบลสาริกา อำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดนครนายก
ใช่ค่ะ
โอ้รวยครับรวยรวยรวยอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ผมดีใจกับคุณยุ้ยมากเลย เราเก็บวันนี้มีดที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
มีดที่ยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชม แล้วท่านรู้ไหมว่าข้างๆนี่คือดอกรุ่นที่เท่าไหร่
ที่สองค่ะ
ดอกรุ่นที่สอง
ค่ะ
แล้วให้ดอกให้จันให้ฟาร์มดกขนาดนี้ มีใครจะเชื่อมั่งครับท่านผู้ชม ผม ผมคนเดียวไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ แต่คนดูในรายการอย่าอิจฉาผมนะ เพราะผมกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จในดอกที่สองจันที่สองรุ่นที่สอง ให้ได้ประมาณห้าสิบมีดกับการใช้ MAX4 ในถั่วด้วงครับ แล้วทำไมผมต้องเน้นเน้นถั่วด้วงทำไมต้องเน้นแต่ถั่วด้วง เพราะถั่วด้วงไม่มีคนทำ
ใช่
แล้วราคาก็ดีมากๆ ถ้าใครทำแล้วต้องใช้ MAX4 อย่างเดียวครับ จะประสบความสำเร็จ ผมการันตีแบบนี้เลย
ใช่ ไวรัสไม่มี
ไม่มีคำว่าไวรัส ไม่มีคำว่า
ต้นเหลืองไม่มี
ต้นเหลือง เถาเหลือง ใบเหลืองใบทองที่เขากลัวนักกลัวกลัวนะ ไม่มีครับ ไปดูกันครับว่าในรายการเราคุยอะไรกันกับคุณยุ้ยไปติดตามกันนะครับ
แสดงมาโซมไม่ใช่เหรอพี่
โอ้โห
<laughs>
เป็นไงล่ะครับ นี่ดอกสองครับ ชุดสองครับ ดอกสองชุดสองครับท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชม
เพียเพีย
ท่านผู้ชม
เพีย
เพียเพอไม่มีเลย
ไม่มีแล้วค่ะ
ท่านผู้ชม
เอาอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหนี่ฟาร์มดกครับ มาแล้วครับ เงินทั้งนั้นนะครับ ที่เห็น ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ นี่คือเงิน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 อย่างเดียว ไอ้ที่เราบอกว่ายี่สิบเจ็ดมีดเนี่ย
ใช่
นะครับ นั่นหมายความว่าเรากำลังพูดถึง มีชุดสองด้วย มีดอกชุดสองด้วยใช่ไหม
ยังใช่เนี่ย
ฉะนั้นฉะนั้นไอ้ดอกชุดสองเนี่ย เราต้องเก็บ
ชุดชุด ชุดหนึ่งยี่สิบเจ็ดมีด
ชุดหนึ่งยี่สิบเจ็ดมีดเหรอ
ใช่ นี่ นี่ยี่สิบเจ็ดมีด คือชุด
ชุดหนึ่งยี่สิบเจ็ดมีด ไม่ใช่ยี่สิบสี่ยี่ยี่สิบหกที่เราที่ผมพูดนะ
ค่ะ
ผมเดาว่ามันแค่ยี่สิบหกมีดยี่สิบสี่มีดยี่สิบหกมีดก็เก่งแล้วนะไอ้คำว่าชุดแรกอะนะ
ค่ะ
แต่ชุดแรกกลายเป็นยี่สิบเจ็ดมีด
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม และที่กำลังเห็นมือสว่างสวัยนี่คือ ชุดสอง
ใช่ ของ
ที่จะอีกประมาณสักเจ็ดวันก็จะเก็บได้แล้ว
ของ ของสิบแปดไร่นี้ค่ะ
ขอสิบแปดไร่นี้นะ
ยังไม่มีต้นเหลืองค่ะต้นไวรัสไม่มีนะคะ
โอ้โห ไวรัสไม่มีครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ
เก็บได้อีกนะคะ
โอ้โหผมนี่ใจชื้นเลยนะ ตอนแรกผมยังเดาว่า ยี่สิบสี่มีด ชุดแรกยี่สิบสี่มีดเก่งแล้ว กลายเป็นยี่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชม ผมยังตื่นเต้นด้วยเลย เอาละครับ และนี่คือชุดสองยังไม่ได้เก็บแม้แต่มีดเดียวเลย ก็จะได้อีกประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเหมือนกับต้นพี่เขาเหมือนดอกพี่เขาดอกพี่เขาดอกแรกได้ต้องยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ไอ้ดอกสองมันก็จะต้องมาประมาณยี่สิบกว่าหรือยี่สิบห้าเป็นพื้นฐาน แสดงว่าแปลงนี้ พริกไอ้ในในแปลง แสดงว่าแปลงนี้ถั่วเราสิบแปดไร่เราจะเก็บได้ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบมีดสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ด้วยหลักการอ่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดไปแล้ว
เพราะมันไปยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันครึ่งทางแล้วอ่ะ
ใช่ ยังแข็งแรงอยู่เลย
แล้ว แล้วยังความสดสวยความเจริญเติบโตการออกกิ่งก้านสาขาออกยอดออกใบออกดอก แล้วได้ได้ข่าวว่าตีนมาอีกแล้ว
ใช่
แตกร่างอีกแล้วแตกร่างมาอีกแล้ว
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วอย่างนี้ผมจะทำยังไงกันนะครับเนี่ยต่อไป เมื่อวานนี้ก็เป็นมีดที่ยี่สิบหก ไอ้มีดที่ยี่สิบหกเนี่ยเราเก็บได้เท่าไหร่นะเมื่อวานเนี้ย
ที่
ยี่สิบหกเมื่อวาน
สองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าโล
ประมาณนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้ชุดสองเพิ่งเพิ่งเริ่มค่ะ
อืม อืม
นี่ครึ่งห่อ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ เล่นกันถ่ายกันแบบอย่างนี้เลยนะซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเดินกันไปดูกันไปคุยกันไปเลยนะ
นี่นี่คือ
อืม โอ้โห
เก็บไปแล้วยี่สิบเจ็ดมีดนะคะ
เป็นไงครับตอนห้าของผม ท่านผู้ชมนี่คือตอนห้าของถั่วแปลงสิบแปดไร่ ถั่วสิบแปดไร่ตอนห้า กำลังบอกให้ทุกคนว่าดอกรุ่นสองดอกรุ่นสองมาครับมากันอย่าง ถล่มทลายครับ
ค่ะ
ไม่ใช่โม้นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับ
ถั่วด้วงที่จริงต้องเป็นไวรัสนะคะ
ครับ
เก็บได้ เต็มที่ยี่สิบวันแล้วค่ะ ถ้าเป็นแถวบ้าน
แถวบ้านคือคลอง
ของเก้าของสิบค่ะ
คลองเก้าคลองสิบของ
ค่ะ น้องเสือ
หนองเสือปทุมธานี
ใช่ ถั่วด้วงไม่มีแล้วค่ะที่นู่น
โอ้โห เพราะว่ามีไม่มีเพราะมีเพราะไม่มีคนทำได้
มีแต่ถั่วเส้น ใช่
แล้วทุกคนกลัวเรื่องไวรัส
ไวรัส
แล้วก็ใบเหลืองใบทอง
เก็บได้แค่สิบกว่าวันก็เลิก
เก็บได้สิว่าเออเลิกเจ๊งกันไปตามๆกันแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าฮือฮาอยากจะมาดูผลงานของคุณยุ้ย
ค่ะ
ในฐานะผู้ดูแลสวนสิบแปดไร่นี้เก็บมาได้ถึงยี่สิบเจ็ดมีดแล้วอยากจะมาเลยนะคนของเก้าแม่ประทับใจนะได้ยินคำนี้แล้วผมโคตรสะใจเลย นะครับคือจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
ล็อกนู้นเยอะกว่านี้
ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้ดูถูกใครแต่ขอให้ทุกคนได้มาเรียนรู้กับพวกเรานะครับว่าเราทำยังไงทำอะไรทำไปได้ถึงไหนไอ้เรื่องมีเชื้อราไอ้เรื่องมี
ค่ะ
ไม่มีเลยเชื้อรานี่ผมบอกเลยแปลงนี้ไม่มีเชื้อราจะมีก็มีหนอน
ใช่หนอนก็
อ่าหนอนหนอนชอนใบ
กับ
แล้วก็เพียดำ
ราดำเพชรดำตอนนี้ไม่มีเอาอยู่
เอาอยู่แล้วไม่มีแล้วทุกอย่างจบบริบูรณ์จากความรู้ความเข้าใจ
ใช่
ทำล่วงหน้าไปก่อนยิงเดินหน้าก่อนโอ้โหเดินหน้าก่อนเลยมันก็ไม่เกิด
อย่างเดียวค่ะ ไม่เกิด
ผลเสียกับเรา
ใช่
โอ้โห แม่ผมดีใจกับคุณยุ้ยจังเลย ดีใจมากๆดีใจกับความสำเร็จเราเดินกันมาถูกทางครับท่านผู้ชม แล้วก็
<laughs>
พูดได้เต็มปากเลยครับว่าเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับเพราะว่าใบที่มันมีปัญหาอย่างเช่นมีหนอนชอนใบ นะครับมีหนอนชอนใบเข้ามากัดกินก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำถั่ว ทุกที่ทุก ทุกแห่งหนมีแน่แต่ถ้าเราเอาเขาอยู่จบแล้วก็จะมียอดใหม่มา
ใช่แตกใหม่เยอะ
น่ะมีจอดนะฮะเนี่ยท่านก็มีใหม่มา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 เสริมมาเติมมาแต่ง
นี่ออกใหม่
เนี่ยแล้วก็นี่มีออกมีออกมาอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมจะให้ผมพูดพูดยังไงล่ะครับไม่ใช่ว่ามันโทรมโทรมเลยนะไม่ใช่โทรมโทรมเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยดอกทั้งนั้นนะครับนะฮะพูดถึงว่าไม่มีอ่ะเนี่ยเห็นเลยเนี่ยชัดเจนเลย เนี่ยผมโค้ดให้เห็นอย่างนั้นเนี่ยจะๆเลยเนี่ย ดูกันจะๆเลยขนาดต้นโทรมๆนะ โอ้โห แล้วทุกวันนี้มีการเก็บยอดกันอีกไหมเนี่ยผมคงไม่ได้เก็บแล้วนะมันมันคงไม่ได้
จะจะเก็บเพราะว่า
ไหม
ตรงนี้มันจะแตกออกเห็นไหมเนี่ยพี่
เนี่ยแต่อีก
ใช่ ยอดจะเริ่มแตกใหม่
โอ้โหตีนมาอีกแล้วครับ
อัด อัดชุดซอง ชุดซองเหมือนอัด
คุณยุ้ยแล้วถ้าอย่างนี้เราจะไม่ได้อีกยี่สิบยี่ห้ามีดได้ไงถ้าถ้ามันแตกร่างอีกแล้วอ่ะ
เนี่ย พี่ดู
เนี่ยถ้ามันแตกร่างมีดอกร่างอีกอ่ะ
ใช่เห็นไหมพี่เนี่ยนี่
โอ้เนี่ย
เหมือนเริ่มแรกเลย
เริ่มมานับหนึ่งใหม่อีกแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้ยตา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 ย
ชุดซอง
โอ้ยตายตายตาย เนี่ยดอกทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
นี่ก็แตกใหม่แล้ว
โอ้ยผมตื่นเต้นมากครับนี่ โอ้ย ตายตายตาย
นี่ก็แตกใหม่
โอ้ย
เหมือนเริ่มใหม่อะพี่
อืมนี่เดินชมสวนกัน
ใช่
กันจ่าๆเลยนะท่านผู้ชมผม
แปดไร่ค่ะ
นี่วันนี้เราเล่นกันแบบจ่าๆครับ
ใช่
นี่เดินกันแบบนี้เลยครับ โอ้โหไม่มีการเมคข้อมูลครับ
ค่ะ
แค่ มีดที่ยี่สิบเจ็ดผมก็ใจชื้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยอืม คนที่พูดนะครับ คนที่ดูรายการ ก็อยากจะให้ดูแล้วก็วิเคราะห์ไปกับผมด้วยนะครับ วิเคราะห์กันไปด้วยนะครับโอ้โหยอดสวรรค์สวัยเนี่ย นี่ยอด มาอีกแล้ว
นี้ ล็อกนู้นจะเยอะกว่านี้
โอ้โห
ล็อกนู้นนะคะ
ฝั่งนู้นจะเยอะกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ฝักเยอะทั้งดอก
โอ้โหทั้งดอกทั้งฝักเลย
ค่ะวันนี้หนูถึงจะอัดหนอนให้อยู่
โอ้ว่าจะจัดการเรื่องหนอนให้อยู่นะ
พี่ เดี๋ยว ลองไปจอดดูฝั่งนู้น
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันมั่งไปดูฝั่งนู้นว่ามันจะมี
เยอะมาก โอ้
ดีขนาดไหนไปดูฝั่งนู้นกันมั่งนะครับ เอาไหนไหนดูซิไหนดูซิ
นี่ค่ะ
เป็นยังไงเป็นไง
ฉีด ฉีดฉีด
แตกแขนงยอดอีกแล้ว
ใช่
แตกอีกแล้ว
ย้อนมาฉีดชุดซอง ชุดสองอะค่ะ
โอ้โหมาใช้สุ รวยรวยอย่างเดียวฮะต่อมานี้ไม่บอกว่ารวยนี่โอ้โหน่าทำนะงาน โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่นี่ดอกครับนี่ดอก
นี่
นี่ดอกครับเนี่ยที่นิ้วผมนี่คือดอกดอกจันใหม่ออกใหม่หมดเลยครับชุดสองนี่ครับที่นิ้วผมชี้นี่คือ ตีนครับ ชุดตีนเลย โอ้โห แล้วความอวบของ ของเขา เป็นไงครับท่านผู้ชม แม็กโฟชุดซองมีอิทธิพลขนาดนี้นะ ต้องบอกเลยว่าขนาดนี้นะ ผมตื่นเต้นมากเลยครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ กับงานนี้ รวยกับรวยอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่ารวยกับรวยอย่างเดียวเลยครับ นี่ สุดยอดสุดยอด อือหือ ไม่น่าเชื่อ โอ้ย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ นี่ขนาดเรามาพูดคุยแล้วยังเดินเก็บได้อีกนะ ได้ <laughs> ได้เดินเก็บอีกนะ
ต้องต้องเก็บชุดนี้ออกค่ะ ถ้าเราจะอัดยาวันนี้พรุ่งนี้จะใหญ่ทันที
อืม แสดงก็ต้องเก็บชุดนี้ออกให้หมดก่อน
ใช่
แล้วเย็นนี้เราจะฉีด
ใช่
ชุดซูเปอร์พัทเนี่ยนะ
ใช่แล้วต้องเราต้องเอาออกเลยชุดเนี้ย ไม่งั้นพรุ่งนี้โหวาย
อืม ใหญ่ยาวเลยเกินขนาดอีกจะพองเงาง่าย
ยาว ใช่ ใช่
นี่โอ้โหเลยต้องรีบเก็บ
จะใหญ่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่ต้องระดมเลยนะต้องรีบระดมเก็บให้เสร็จวันนี้นะ ใช่ไหม
ใช่
มีที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
ใช่
ต้องให้เสร็จเลยแล้วเย็นนี้จะฉีดชุดซุปเปอร์พัท
ใช่ ใช่
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่บำรุงชุดสองอันนี้ต้องเก็บออกให้หมดค่ะพี่
อือหือ โอ้โหเนี่ย
ไม่งั้นพรุ่งนี้โห
โอ้
ใหญ่ยาว
ขนาดนี้ก็ต้องต้องเก็บเหรอ
ใช่
เพราะเดี๋ยวเราจะฉีดอัดปุ๋ยเย็นนี้
ยา
มันจะใหญ่ยาวโอ้โห โอ้ท่านผู้ชม งานนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับผมตื่นเต้นไปกับ
พี่ดูแค่พี่เนี่ย
คุณลุง
เนี่ยชุดสอง
<laughs> ผมแพนมาให้ดูนี่ ความดกครับชุดสองครับ จันที่สองให้ความดกขนาดนี้
มานอน
กับถั่วด้วงใครจะเชื่อว่าถั่วด้วง จังหวัดปทุมเขาไม่ทำกันแล้วแต่ที่นี่ทำครับนครนายกทำครับทำแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เก็บได้ยาวนานเก็บได้ เชื้อเรื่องเชื้อราไวรัส
ไม่มี
ใบเหลืองใบทองไม่มี เก็บได้ถึงยี่สิบเจ็ดมีดแล้วกำลังอยู่ในชุดสองที่จะไปอีกยี่สิบกว่ามีดเบ็ดเสร็จแปลงนี้ผมคาดคะเนไว้ประมาณห้าสิบมีดถึงจะวายนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้โห โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ฟันไปแปดเก้าพัน
พี่ ยอดเดียว <laughs> หนูก็ออกแล้ว
โอ้โห
ความสมบูรณ์
ความสมบูรณ์
ใช่
เออ
บางบางยอดสี่ฝักอะ
มีคนพูดนะ
เนี่ย มีทุกอันเลย
มีคนพูดนะ
ใช่
เมื่อกี้เขาก็พูดมา เขาบอกดอกชุดแรกจะให้ความสมบูรณ์มากกว่ากินดีกว่าอร่อยกว่าดอกชุดสองแต่ผมไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ ชุด
ผมไม่เชื่อครับ
ชุดสองนี่เรายิ่ง
นี่ชุดสองผมได้สี่ดอกห้าดอกสี่ฝักห้าฝักท่านก็มองจากภาพเอาแล้วกัน ใครพูดผมไม่เชื่อครับตอนนี้ผมกำลังหักปากกาเซียน
ใช่ค่ะ
ผมกำลังหักปากกาเซียนครับที่คนบอกกับผมว่า ดอกชุดสองจะได้น้อยกว่าดอกชุดแรกผมไม่เชื่อเด็ดขาดภูมิวีรพัฒน์สังประภัยไม่เชื่อครับ
เยอะกว่า
กับการใช้ MAX4 ในถั่วด้วงวันนี้ เป็นบทพิสูจน์ทราบให้เห็นได้เลยว่า เราทำได้จริงไม่ได้โม้ นะฮะต้องยืมคำของ ท่านหนึ่งมาพูดนะครับ นักมวยท่านหนึ่งชอบพูดบอกผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้โม้ ผมพูดเรื่องจริง อ๋อ <laughs> ความสุขของพวกเราคือความสำเร็จที่ได้เก็บถั่ววันละสองสามร้อยโล เราจะรอวันนั้นครับ มันมาให้เราเห็นอีกแล้ว
เนี่ยมาแน่
มาอีกแล้ว
เผลอสี่ร้อยค่ะ
งานนี้สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเป็นขั้นต่ำเนอะ วันละหมื่น
ที่ว่ากลุ่มเนี่ยกับกลุ่มเนี่ยทั้งนี้ก็
วันละหมื่นโอ้โห
ร้อยโลแล้ว
โอ้ยท่านผู้ชม
เนี่ยถ้าถ้า
ท่านดูเอานะ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นแปลงข้างๆอีกหนึ่งแปลงนะครับคือต่อจาก ในในในช่วงของสิบแปดไร่ ในช่วงของสิบแปดไร่ก็จะมี
ล็อกนู้น
แปลงบนแปลงกลางอันนี้แปลงล่าง
ล็อกนู้น ล็อกนี้สิบล็อกนี้แปด
อันนี้แปดใช่ไหมก็เป็นล็อกถนนฝาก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 ถนนเนาะ ท่านผู้ชมดูนะว่าแปลงเล็ก เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีการฉีดพ่น อ่าชุดเขาเรียกว่าชุดใหญ่ของ อ่า MAX4 ที่เรียกว่าชุดซุปเปอร์พัท ฟาร์ม เพื่อเราจะขยายในเรื่องของฝักให้อวบอ้วนขาวยาว แล้วก็ดก และติดดอกออกผล ท่านผู้ชมมองไปกับผมผมนะฮะมองไปเลยมองไปด้วยกันในสายตานี้นะครับ ท่านจะเห็นเลยว่าการที่เราเดินพาท่านชมสวน เรื่องของไร่ถั่วเนี่ย แล้วก็เดินไปกระเก็บกันไปเนี่ย ท่านจะเห็นถึงความดกของดอกชุดสอง นะฮะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำการพ่นชุด MAX4 ซุปเปอร์พัท ชุดใหญ่ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ อ่าถั่วนั้นอวบอ้วนยาวในวันรุ่งขึ้นเราก็จะเก็บให้ได้ถั่วที่ อ่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย โลในวันพรุ่งนี้ นี่คือผลงานการเก็บ จากจันทร์รุ่นที่สอง มีดแรกคือวันพรุ่งนี้จะนับว่าเป็นมีดแรกของวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เราเก็บอยู่ทุกวันนี้ยี่สิบเจ็ดมีดนี่เป็นแค่รุ่นแรก นะครับเท่านั้นของจันทร์แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้มีดที่ยี่สิบแปด จะเป็นรุ่นแรกของจันทร์ที่สองหรือรุ่นที่สอง ซึ่งคุณยุ้ยก็พาผมเดินชม นะฮะว่า มัน ให้ความดกขนาดไหน เราจะสำเร็จยังไงก็มาติดตามในผลงานของพวกเรากันต่อไปนะครับ อืม ท่านผู้ชมพากันเดินเลยนะ ถ่ายมาเนี่ยโอ้โห เดินซูมกันมาเลยเนี่ย โอ้วันนี้ก็ถือว่าวันนี้เราจะฉีด ชุด ซุปเปอร์พัทกันแล้วนะครับชุดใหญ่ เดินมานี่ท้ายแปลงแล้วนะครับ ท้ายแปลงแล้ว ก็ยังให้ความดก การันตีครับความดก ยังให้เหมือนเดิมครับ ให้ ดอกให้ ฝักสมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะ
โอ้โห รวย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 
เนี่ยนะพี่
อืม โอ้โห
มีแต่ฝัก
โอ้โหท่านผู้ชม เอาละครับ พรุ่งนี้จะเก็บ มีดแรกของดอกชุดที่สองครับ เรามาลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้เราจะได้เท่าไหร่ โอเค
พี่ดูดิ
อืม
เนี่ยชุดเนี้ยพร้อมกันเนี่ย
การที่เราจะมาเก็บ มีดสองได้มากขนาดนี้
เก็บมาไม่ได้เก็บแล้ว
โอ้โห ไม่มีเลย ผมบอกได้เลย ไม่มีใครกล้าที่จะเสี่ยงทำอย่างเรา นะครับ อือหือ สุดยอด สุดยอด
แก้ตัวแล้วนะ
อ่า โอเค โอเค อืม สุดยอด สุดยอด นั่นแหละ สุดยอด นั่นแหละ โอ้โห คุณยุ้ยกำลังพาชมไร่ สิบแปด ไร่นะครับ ไร่ถั่ว สิบแปด ไร่ กำลังพาชม อยู่นะครับว่า ในคุณสมบัติ คุณสำเร็จ ความสำเร็จของพวกเรา กำลัง มาเยือนอยู่นะครับ บอกได้เลยกำลังมาเยือนอยู่ กำลังบอกกับความสำเร็จให้กับพวกเรานะ สัญญาณเตือน สัญญาณมาแล้วครับ ความสำเร็จรออยู่นะครับ แปลงนี้ต้องได้ห้าสิบมีดแน่นอน ท่านผู้ชม เรามีสองแปลงนะ แปลงหนึ่งสิบแปดไร่ กำลังเก็บในรุ่นที่สอง แล้วก็แปลงสิบห้าไร่ กำลังจะเก็บในอีกประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบวัน แล้วท่านผู้ชมถ้าสองอย่างแปลงเนี้ยมันมาประดังพร้อมกันในการเก็บ รุ่นที่สองกับรุ่นที่หนึ่งของแปลงสิบห้าไร่
ค่ะ
เราจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะ
ยัง
แล้วเราจะเก็บทันไหมอะ
ยังเครียดอยู่เลยค่ะ
ยังเครียด
ชุดชุดสองนี่ก็
โดกมาก
ค่ะเนี่ยชุดเนี้ย
อ่า
จะเก็บพร้อมกันยังไม่รู้เลย
แล้วจะเก็บพร้อมกันแล้วจะเก็บทันไหมล่ะ ไม่ต่ำกว่าสี่สามร้อยสี่ร้อยโลนี่ได้แน่แน่ชัวชัวร์
แค่แปลงสิบแปดไร่ในชุดสองก็สี่ร้อยจะอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้โห ท่านผู้ชม แล้วดูนะราคาพื้นฐาน
สี่สิบสองค่ะ
ตอนนี้สี่สิบสอง ถึง สี่สิบแปด
ค่ะ
สูงกว่าราคาถั่วทั่วไปประมาณ สิบบาท ลองดูกันนะครับ ท่านผู้ชมว่าผมพูดเรื่องอะไรกันอยู่ พูดถึงเรื่องความสำเร็จ การวางแผนการตลาดที่ดี ย่อมได้ผลงานที่ดีและได้คุณค่าได้เงินและร่ำรวยครับ
ให้ดู
ดูเอานะ
ต้องคอยดูแลพี่ชุดเนี้ยจะ
อือหือ
เดี๋ยววันนั้นพี่ต้องมานั่งดูช่วยหนูเก็บ
เดี๋ยวจะมาช่วยเก็บ จะมาช่วยเก็บนะ โอเค คุณยุ้ยวันนี้ร่ำลาก่อน
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
กับการทำงานของพวกเรา
ใช่ค่ะ
เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
ดีค่ะ